เริ่มค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะเราก็ยังมาเรียนอ่า หน่วยฉันรักฤดูหนาวนะคะ วันนี้เราก็จะเรียนเกี่ยวกับผลไม้ในฤดูหนาวนะคะ อ่าคุณครูอยากได้อาสาสมัครห้าคนค่ะ ใครจะเป็นอาสาสมัครบ้างคะ ยกมือขึ้น
โอเว่น
โอ้เต็มเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวครูอุ้มค่ะ เอาทีละคนค่ะ
ค่ะ คนแรกเลยคุณครูขอโอเว่นโอเว่นออกมาหน่อยค่ะ อ่าโอเว่นคุณครูจะถามว่าโอเว่นรู้จักผลไม้ชนิดไหนบ้างคะ
นั่งลงครับ
อ่า
ชมพู่
ชมพู่ไหนชมพู่
หยิบขึ้นมาเลยครับ
ชมพู่ หยิบขึ้นมาเลย โอเคอย่าเพิ่งกินนะคะอย่าเพิ่งกินเอาวางไว้ก่อน อ่าเข้าไปนั่งที่ได้อ่ะคนต่อไปเดี๋ยวเอาเอาวาง
ไม่ไม่ไม่อย่าเพิ่งกินวางลงก่อน
เอาวางไว้ก่อนค่ะ
เดี๋ยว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 ครูอุ้มขาให้ให้เขาบอกชนิดอื่นด้วยค่ะ เขารู้จักอะไรอ่ะนั่งลงค่ะ
อ่ารู้จักอะไรอีกไหมคะ
รู้จักผลไม้อะไรอีกคะ
แตงโม
แตงโม
นั่งลงค่ะ
อ่ะ
นั่งลงค่ะคุณเก่ง
แตงโมแล้วก็อะไรอีกคะ
รู้จักอะไรอีก
ส้ม
ส้มอ่ารู้จักส้ม
ไหนไหนภาษาอังกฤษว่ายังไงส้มโอเว่น
Orange
โอเลน
อ่าโอเคอ่ะ
อ่าต่อไปรู้จักอะไรอีกไหมคะ
ต่อไปค่ะรู้จักอะไรอีกคะ
แอปเปิ้ล
แอปเปิ้ล
ภาษาอังกฤษว่าไงเอ่ย ก็ แอปเปิลเหมือนกันไหม ใช่ไหมคะ
แอปเปิล
อ่ะ
แอปเปิ้ล
เออโอเคหยิบอีกชนิดนึงค่ะ
อ่า
รู้จักอะไรอีกคะ อะไรในมือเหลือง
อันนี้อะไรคะ
มะละกอ
มะละกอภาษาอังกฤษค่ะ
ๆภาษาอังกฤษ ภาษาอังกฤษว่าอะไร
Papaya
พาพายา
โอเคเก่งมาก
เก่งมากปรบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปดูอีกดูอีก บอกอีกอะไรอีกที่รู้จักโอเว่นรู้จักอะไรอีกคะ
อีกนะเหลือ
กล้วย
กล้วยอ่ะ
ไหนไหนหยิบกล้วยขึ้นมาหนึ่งลูก
Banana. Banana.
เดี๋ยวหยิบขึ้นมาก่อนครับ
เอาตัวนี้ตัวนี้
Banana. Banana.
โชว์ให้เพื่อนดู ภาษาอังกฤษว่าอะไรคะ
Banana.
เก่งมาก
ปรบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ รู้จักอะไรอีกลูก
มะขาม
มะขาม
มะขาม อันนี้อะไรเนี่ยรู้จักไหมนี่ดูดูดูนี่นี่นี่อันนี้อะไร โอเว่นนี่ ในถ้วยสีส้มมันลูกอะไรคะโอเว่น
ลูก
ลูกอะไร ลูกอะไร
ลูกอะไรคะ
ลูกอะไร
รู้จักไหม
ลูกอะไรอย่าเพิ่งชิม
ลูก
อ่ะชิมก็ได้อ่ะกัดดูสิกัดดูสิ
อืม
กัด ลูกอะไรจะกินไหม ใครเอามาใครเอามา
ไม่เคยกิน
นั่งลงค่ะบีบี
ไม่เคยกินครับ
ใครเอามา
ไม่เคยกินครับ
อ่ะคุณครูอุ้มจ๋าเฉลยสิลูกอะไรหยิบมาคุณครูอุ้มจ๋า
อันนี้
อ่ะลูกอะไรคะ
ตะลิงปิงค่ะ
มีรสชาติยังไงคะครูอุ้มจ๋า
อ่ารสชาติเปรี้ยวๆอ่ะโอเว่นโอเว่นเปรี้ยวไหม
เปรี้ยว
เปรี้ยวอ่า อันนี้มีใครรู้จักไหมคะ ใครอันอันนี้อะไรชื่อว่าอะไร ของใครเอามารู้จักไหม อันนี้คือมะขามป้อมนะคะ ใช่ รสชาติก็จะเปรี้ยวๆ
ยา
อ่ะปรบมือให้โอเว่นหน่อยค่ะ โอเว่นไหว้คุณครูสวยๆ แล้วก็เข้าไปได้ครับปรบมือให้โอเว่นหน่อยค่ะ
ปรบมือให้เว้นอีกครั้งหน่อย อ้าว ต่อไปใครจะเป็นอาสาสมัครออกมาคะ
อาสาสมัครคนต่อไปค่ะ
โอ้เยอะเลยอ่ะอาร์ตี้
อ่ะ
อาร์ตี้มา
นิชาหนูนั่งสวยๆค่ะ
อ่า อาร์ตี้อาร์ตี้รู้จักอะไรบ้างคะ
ยืนขึ้น
แอปเปิ้ลแตงโม
แอปเปิลแอปเปิลยกยกให้เพื่อนดูด้วย แอปเปิลภาษาอังกฤษว่าอะไรคะ ภาษาอังกฤษ แอปเปิล
แอปเปิ้ล
อ่า ต่อไป
มะละกอ
มะละกอ อ่ามะละกอภาษาอังกฤษว่าอะไรคะ
พาพายา
Papaya อ่า ต่อไป รู้จักอะไรอีก
กล้วย
กล้วยไหนกล้วย กล้วยภาษาอังกฤษอ่านว่าอะไร ภาษาอังกฤษว่าอะไรโอ้เก่ง
บานาน่า
ต่อไปค่ะ ต่อไปรู้จักอะไรเอ่ย อันนี้อะไร
แตงโม
แตงโมภาษาอังกฤษเหรอคะ
เลมอนอ่ะมันเป็นนานา
รู้จักไหม
เลมอน
ไม่ใช่ ไม่ใช่เลมอน แตงโมภาษาอังกฤษว่าอะไรนะคะ water lemon เอ้ย water water อะไรนะคะคุณครู
Water lemon
ค่ะ
Water lemon ชมพู่
ชมพู่ไหนอะชมพู่
ภาษาอังกฤษว่าอะไรคะ
what อันนี้ชมพู่ rose
Rose Rose
รถ
Rose apple ชมพู่ ส้ม ภาษาอังกฤษว่าอะไรคะ
ส้มอะไรคะ
ภาษาอังกฤษว่าอะไรนักเด็กๆ ส้มค่ะ
Orange โอ้เก่ง
ปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ เก่งมากเลย ต่อไปเอาเข้าไป
อาร์ตี้เข้าไปได้ค่ะ
อาร์ตี้ปรบมือให้อาร์ตี้หน่อยค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขออาสาสมัคร เดี๋ยวเดี๋ยวน้องไอเดียค่ะ เชิญค่ะ เอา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 ทำไมล่ะไอเดีย เกิดอายอะไรขึ้นมานางงามฮะนางงามเป็นอะไร เอาเชิญไอเดียออกมา
เอานิชาเลย
อุ้ยทำไมต้องเอานิชาทำไมไม่เอาตัวเอง
นิชาก่อนเลย
อ่ะ คุณครูเลือกเนาะค่ะคุณดูด้วยคุณครูจะเลือกใครนั่งตัวตรงจะเลือกใครออกเป็น ออกไปพูดเรื่องผลไม้ ตอนแรกคุณครูก็ให้อาสาสมัครนะคะ ใครดีเนาะ
บีบีออกมาไหมอ่ะบีบ
อ่ะบีบีค่ะปรบีมือให้บีบีค่ะ
อ่าบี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 รู้จักอะไรบ้างคะ ไหนบี
กอ
มะละกอไหนคะมะละกอ
มะละกอ
มะละกออะไรอีกคะ
พายะ ออเรนจ์
orange ส้ม อะไรอีกคะ
แตงโม
แตงโม watermelon อะไรอีกคะ
แอปเปิ้ล
แอปเปิล
แอปเปิ้ล
อะไรอีกคะ
กล้วย กล้วย
กล้วย
Banana
อะไรอีกคะบีบี รู้จักไหมเนี่ยอะไรนี่ อะไรเอ่ยมะขามหวาน
มะขามหวาน
<laughs> บีบีรู้จักไหมคะว่าอะไรอยู่ในถ้วย มีอะไรบ้าง
คนไหนคุยกันก็เห็นนะ เขาเห็นนะคนไหน
เปรี้ยว
เปรี้ยวรู้จักว่ามันเปรี้ยวใช่ไหม อันนี้อะไรเอ่ย
เปรี้ยว
ตะลิงปิง อันนี้ล่ะคะบีบี
เปรี้ยว
เปรี้ยวโอ้ อันนี้ มะขามป้อมค่ะ
มะขามปอมไม่ใช่มะขามป้อม
อ่ะปรบมือหน่อยค่ะ
ปรบมือให้บีบีนะคะเก่งมาก
บีบีไหว้สวยๆบีบีก้มหน้า เก่งมากค่ะเอาต่อไปน้องออก้าค่ะบีบีเข้าไปได้ค่ะลูก อ่ะออก้าออกมา
ออก้า อ่าออก้า ออก้ารู้จักผลไม้ ชนิดไหนบ้างคะ อันนี้อะไรเอ่ย
ส้ม
ส้ม เก่งมาก อันนี้อะไร
อาโย
ฮะ มะละกอมะละกอ
มะละกอครับพูดเพราะๆลูก ภาษาอังกฤษอะไรครับออก้า ภาษาอังกฤษว่ายังไงมะละกอครับว่าไงคะ ตอบคุณครูซิ
พาพายาไหมเอ่ย ใช่ไหม ใช่ครับ
ตา
อันนี้อะไรครับออก้า
เป็นโม
แตงโม อะไรอีกครับออก้า
มันไม่ใช่แบบพายอ่ะ
อันนี้อะไรเอ่ย
โอ้ย
กล้วย อันไหนอีก
ชมพู่ชมพู่
ชมพู่ อ่า ต่อไปอีก
Rose apple.
รสแอปเปิล
อันนี้อะไรเอ่ย
กะลิงปิง
ตาลิงปิง มีรสชาติยังไงครับ
เปรี้ยว
เปรี้ยว เก่ง อันนี้ อันนี้อะไรคะ
แอป
แอปเปิลเก่ง หมดหรือยัง อันนั้นอะไรครับ อ่ะหยิบเลยหยิบเลย
มะขามหวาน
มะขามหวาน เก่งมาก ออก้า
ไปได้ค่ะ
เข้าไปได้ครับตบมือให้ออก้าหน่อย นักเรียนสกิดามาลิงอ่ะพร้อมกันหนึ่งสองสามสกิดามาลิงกระดู I love สกิดามาลิงกระดิ่งกระดิ่งสกิดามาลิงกระดู I love you สกิดามาลิงกระดิ่งกระดิ่งสกิดามาลิงกระดู I love you โอ้ยเสียงเบามากขอดังๆหน่อยสกิดามาลิงกระดิ่งกระดิ่งสกิดามาลิงกระดู
I love you.
อีกรอบนึงสกิดามาลิงกระดิ่งกระดิ่งสกิดามาลิงกระดู I love you
อ่ะ ต่อไปน้องใบข้าวค่ะ น้องใบข้าวออกมาค่ะ
อ่าน้องใบข้าวใบข้าวรู้จักอะไรบ้างคะ มะละกอใบข้าวเคยทานมะละกอไหมคะ
ไม่ค่ะ
ไม่เคยทานค่ะอ่าต่อไปรู้จักอะไรบ้างคะ
ขออยากไปเข้าน้ำ
อย่าเพิ่งไป
ส้มใบข้าวเคยทานไหมคะ
นั่งดีๆค่ะ
เคยรสชาติมันเป็นยังไงคะใบข้าว
อร่อย
อร่อยเปรี้ยวหรือหวานคะ
อร่อยไม่ไม่ต้องบอกว่าหวานหรือเปรี้ยว
หวานอ่าต่อไปใบข้าวรู้จักอะไรบ้างคะ
แอปเปิ้ล
ไหนแอปเปิลไหนโชว์โชว์ลุกขึ้นมาหยิบสิ อ่ารสชาติมันเป็นยังไงหวานไหมคะ หวานต่อไปอะไรอีกคะ
กล้วย
ไหนกล้วยลุกขึ้นมาหยิบดูลุกขึ้นมา กล้วยอ่ะใบข้าวเคยทานไหมคะ
เออ
รสชาติเป็นยังไงคะ
อร่อย
อร่อยหวานหวานหรือขม ขมเอ้ากล้วยขมกล้วยหวาน เอาอะไรอีกคะใบข้าว รู้จักอะไรอีกไหมคะ อันนี้รู้จักอะไรไหมรู้จักไหมคะว่าชื่ออะไร
ปิงปิง
เอาใช่ใช่อะไรนะ
ปิงปิง
ตะลิงปิงแล้วอันนี้ล่ะ
มะเขือปอก ปอก
มะขามป้อม
มะเขือปอก
อ่า
เป็นคำใหญ่ว่า
อันนี้ล่ะคะใบข้าว
มะขามหวาน
มะขามหวาน อ่า อันนี้ล่ะคะ
ชมพู่
อะไรคะใบข้าว
ชมพู่
ชมพู่อ่ารสชาติมันเป็นยังไงหวานหวานไหม หวาน อ่าตบมือให้ใบข้าวหน่อย ใบข้าวไปนั่งที่ได้
เอาใครคะเอาอีกสอง
น้องเพลง น้องเพลงออกมาค่ะ
เออตั้งพักโน้นก็ได้ค่ะ
น้องเพลงมาอยู่ฝั่งนี้เร็ว
ขาใครขาใคร
อ่าน้องเพลงรู้จักอะไรบ้างคะ
ใครนั่งดีๆค่ะ อย่านั่งสวยๆยืดออกขึ้นค่ะ ปลาใหญ่
อันนี้อะไรเอ่ย
บานาน่า
ปลากลาง
ฮะ
บานาน่า
บานาน่าโอ้โหต่อไปเป็นภาษาอังกฤษด้วยอ่าต่อไป
มะขามหวาน
มะขามหวาน อ่าต่อไปอะไรอีกคะ
ชมพู่
ชมพู่ อะไรอีกเอ่ย อันนั้นอะไร อะไรคะ
ตะลิงปิง
ตาลิงปิง
ส้ม
ส้ม
มะละ
อันนี้อะไรคะ
มะละ
มะละกอ อะไรอีก อันนี้อะไรนะ อะไรคะ
แอปเปิ้ล
แอปเปิ้ล อันนี้อะไรเอ่ย แตงโม อ่าตบมือให้เพลงหน่อยค่ะ อ่าหนูนาหนูรู้จักผลไม้ชนิดไหนบ้างคะ อันนี้อะไรเอ่ย
แอปเปิ้ล
แอปเปิ้ลอ่าต่อไป หยิบขึ้นมาเลย อันนี้อะไรคะ
ตะลิงปิง
ตะลิงปิง
ชม
อันนี้ชมพู่หนูเคยทานไหมคะ เคย อร่อยไหม
อร่อย
อร่อย
อร่อยค่ะพูดเพราะๆลูก
อร่อยค่ะ
อ่า ต่อไปค่ะ
โอเว่นครับ นิชาค่ะ
อันนี้อะไรเอ่ย
ส้ม
ภาษาอังกฤษ
ออเรน
orange อ่า ต่อไป อันนี้อะไรคะ
แตงโม
แตงโม อันนี้อะไรคะ
มะม่วง
ใช่เหรอ ใช่มะม่วงไหมคะเพื่อนๆ
ไม่ใช่
เด็กๆใช่มะม่วงไหมคะ
ไม่มะละกอ
มะละกอ
มะม่วงจะสีเหลืองเหมือนกันแต่ลูกเล็กกว่าไหม
อันนี้อะไรเอ่ย
กล้วย
กล้วย กล้วยภาษาอังกฤษอะไรคะ
อ๋อ อ๋อ
อะไรคะ
บานาน่า
โอ้บานาน่าเก่ง อ่า
เคยไว้อยากห้องน้ำ
เอาดิคะหนูนา อันนี้อะไรคะ
มะขาม
มะขาม อ่าตบมือให้เพื่อนหน่อย หนูนานั่งที่ได้ค่ะ
เอาเอาอายะ หน่อยไหมเอ๊ะเดี๋ยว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  น้องใบข้าวค่ะน้องใบข้าวมาแล้วใช่ไหม
ค่ะ
กฤษดาค่ะลูกกฤษดาค่ะ นั่งฟักโน้นก็ได้ครับ
ฝั่งนี้ครับ
น้องเรียนกอดอกใครนั่งดีๆนี่ค่ะนิชาไม่เอาหนูไม่น่ารักนะอ้าวโอเคค่ะ
ก็หนูไปเยี่ยมก่อนนะ
โอ้ยพูดไม่เพราะขออนุญาตไปห้องน้ำครับ พูดใหม่
เว่น เว่นเหรอ
อะไรนะครับ ดิมิกรู้จักไหม อันนี้อะไรเอ่ย
เหลืองสีเหลืองเหลือง
ฮะ ส้มหรือเปล่า
ชุ่ม
ส้ม ภาษาอังกฤษว่าอะไรครับ
อะไรนะ
ใช่อะไรนะบอกเพื่อนหน่อยเพื่อนไม่รู้อะไรนะ ภาษาอังกฤษว่าอะไรคะ
โอเล่
orange เก่งมาก อ่ารู้จักอะไรอีก
แอปเปิ้ล
อะไรนะคะ
เปิ้ลเปิ้ล
แอปเปิลภาษาอังกฤษอ่านว่าอะไรคะเพื่อนๆหอมไหม
หอมหอม
หอม
หอม
อ่าต่อไป
มัน
อันอะไรคะนั้นน่ะ
ริงปิ้ง
ตะลิงปิง
มันละกอ
มะละกอข้างในสีอะไร หอมไหมดมดูหน่อย <laughs> อุ้ย หอมไหม
ดมไหมแตงโมดมไหมดูลองดมแตงโมสิ
ไหนแตงโม
ดมสิ เรากินยังไงแตงโม
มีกลิ่นไหมคะ
หอม
โอ้
กรอบ
มะละกอ
อ่ะดมสิเอามะขามไปดมสิมะขามมีกลิ่นไหม มะขามหวานอ่ะเออเออดูสิ ดมสิ
หอม
หอม
คล้าย
คล้ายๆอะไรคะ
คล้ายๆเหมือนไก่เอฟซี
ไก่ เค เอฟ ซี เลยเหรอ ไหนอันนี้ไหนไหนดมกล้วยให้ครูหน่อย
อ่ะดมกล้วยสิ
ด้วย
กินเป็นยังไงกล้วยคนนี้คนนี้มือดมนะนี่ <laughs> มือดม
กล้วยสุกยัง
มันเริ่มสุก
เหมือนกล้วยสุกหรือยังนี่ สุกยังคะ
มันสุกกลายเป็นสีเหลือง
หรอ
ถ้ามันดิบล่ะคะ
ถ้ามัน
ถ้ามันดิบก็กินไม่ได้
เป็นสีอะไรครับ
เป็นสีขาว
สีขาวไม่ใช่สีเขียวเหรอ
สีเขียว
สีเขียว
ครับ สีเขียวเก่งม
เออเก่งเก่ง
ดิบก็เป็น
ากอ่ะตบมือ
ถ้ากล้วยไม่ดิบก็เป็นสีเหลือง
เอาไหว้สวยๆกันนี่ที่ระวังที่
อ่ะตบมือให้รีมิกหน่อยค่ะ
ไหว้ไหว้สวยๆรีมิกไหว้สวยๆค่ะหันหน้ามา
ขออนุญาตไปห้องน้ำครับ
เชิญครับใครเนาะใครเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปถ่ายคลิปแป๊บนึง
ขออนุญาต
เอาไปไปรีบไปก็ได้เอาไปก็ได้ เอาใครยังไม่ออกมาฟุกเชิญค่ะฟุกเชิญค่ะลูก อ้าวทุกคนจะอยู่ในคลิปนะคะ
อ่าฟุกอ่าฟุกรู้จักอะไรบ้างคะ
รู้จักผลไม้อะไรบ้าง เอาพูดเลยลูก
ฮะ
แอปเปิ้ล
ใช่แอปเปิลหรอ ใช่หรอ แอปเปิลหรืออะไร ส้มหรือเปล่า ส้มใช่ไหมส้มอันไหนแอปเปิล อันนี้แอปเปิลเก
อ่ะดมดม่ดมแอปเปิ้ลดูสิ
ง อ่ะดมให้ดูหน่อย
หอมไหม
หอมไหมอุ้ยหอม ต่อไป อันนี้อะไรล่ะคะ
เอาเอายะยะออกมาด้วยก็ได้อะเอายะออกมายะยะออกมามาพร้อมกับฟุกเลย
มะละกอ
ยะออกมาค่ะออกมา ลองดูแล้วคุณครูจะสอนลักษณะยังไงเอา
อ่าอายะอายะรู้จักอะไรบ้าง อันนี้อะไรคะ
มะละกอ
ฮะ
มะละกอ
มะละกอมะละกอมีรสชาติอ่าหวานหรือเปรี้ยวคะ
คุณครูครับ
หวานอันนี้สุกหรือยัง
ว่า
สุกหรือยังไม่สุกคะ
สักครู่สักครู่เดี๋ยวได้กิน
สุกแล้วค่ะ
สอนเสร็จแล้วก็กิน
อ่าแล้วอันนี้ล่ะคะ
สอนเสร็จแล้วก็ปอกให้กินค่ะ
กล้วย
นั่งไม่สวยไม่ให้กินเด้อ
อายะอายะรสชาติกล้วยเป็นยังไง
นั่งดีๆเดี๋ยวจะให้
หวานเหรอหวานหรือขม
ให้รับประทานทุกคนค่ะ
หวานโอ้โหเก่งเก่งเก่งอันนี้ล่ะคะ
รู้จักตอนรอคอยนะคะ
แตงโม
แตงโมแตงโมข้างในสีอะไร
เดี๋ยวปอกให้ทานหมดเลยค่ะ
สีแดง
ปอกให้ทานทุกอย่างนะลูกนะ
สีแดงแตงโมรสชาติเป็นยังไงคะ
ได้ลูก
หอม
หอม
ได้ครับได้
หอมหอมนี่เป็นรสชาติหรือ
หวาน
หรือกลิ่นอ้าหวานอันนี้ล่ะคะ
มะขามหวาน
มะขามหวาน
มะขาม
อันนี้อะไรเอ่ย ชมพู่
ชมพู่
อ่า ไหนอันไหนมะขามป้อมหยิบให้คุณครูดูหน่อย ใช่อันไหนตะลิงปิง โอ้เก่งรสชาติมันเป็นยังไง
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องพุทธชิมมะขามป้อมหน่อย
ชิมชิมมะขามป้อมให้คุณครูหน่อย
อาญาชิมตะลิงปิง
อายะชิมตะลิงปิง
อ่ะอ่ะอ่ะชิมคำใหญ่ๆหน่อย
อันนี้มะขามป้อมมันชิมอันนี้มะขามป้อม
อร่อยไหมคะ
เปรี้ยวไหม
อืม
ไม่เปรี้ยวเหรอ
คุณครูหนูนาออกมาหรือยังเอ่ย
ออกมาแล้วค่ะ
โอเคเนาะ
เก็บอาการ <laughs>
อ่ะฟุกดูหน้าสิฟุกกินอะไรอยู่ตอนนี้ กินอะไรอยู่ครับอ่ะเคี้ยวฟุกอร่อยได้กินสิ อร่อยไหมฟุกเอาเกลือไหมครับ เปรี้ยวหรือหวานบอกมาฟุก
เปรี้ยวโอ้โห
โอ๊ยพอแล้วลูกไม่
พอแล้วค่ะเดี๋ยว
มันเปรี้ยวก็ไม่ต้องกินลูกเอาวางไว้ <laughs> หรือว่าอร่อยฟุกฟุกชอบเหรอลูก ชอบอายาชอบไหม อ่ะเข้าไปค่ะ เด็กๆรู้จักผลไม้อ่ะคุณครูสรุปหน่อยค่ะ
อ่าเด็กๆ อ่าวันนี้นะคะ เราก็เรียนเรื่องผลไม้ในฤดูหนาวอ่าเด็กๆรู้จักผลไม้ทุกชนิดไหมคะที่วางไว้บนโต๊ะ
ลูก
รู้อันนี้อะไรเอ่ย
กล้วย
กล้วย อันนี้
มะขาม
มะขามหวาน อันนี้ล่ะคะแตงโม
มะละกอ
อันนี้ค่ะ แอปเปิ้ล
ส้ม ส้ม กระลิงปิงกระลิงปิง
เก่งมากอันนี้นะคะ
สามกอ
มะขามป้อม อันนี้ล่ะคะ ชมพู่อ่าต่อไป
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณครูภาษากลางมะขามป้อมว่าไงเนอะ
คุณครู
หรือมะขามป้อมนี่แหละ
มะขามป้อมหรือเปล่าคะ
เนาะเนาะใช่ใช่มะขามป้อมต่อไปเด็กๆนั่งลงค่ะ
ค่ะ อ่ะ อ่านั่งลงให้เรียบร้อย
ต่อไปคุณครูจะปอกผลไม้นะ
อ่าต่อไปคุณครูจะปอกผลไม้ให้เราชิมรสชาตินะคะว่ารสชาติผลไม้แต่ละชนิด มันจะเป็นยังไงหวานหรือเปรี้ยวนะคะ
อ่ะเราไปปอกผลไม้กันเลยค่ะ
ไปค่ะลงเร็วๆบีบี้ยอหยอกัน มา ค่ะเด็กๆคุณครูก็จะให้เด็กๆนะคะออกมาเป็นแถวแล้วก็ให้ชิมทีละคนว่า รสชาติผลไม้แต่ละชนิดเป็นอย่างไรนะคะ เริ่มจากแถวน้องมินเลยอ่ะยืนตรง ยืนเลยค่ะหนูนาอาตี้
ครูอุ้มค่ะเอาเอาทีละคนดีกว่าเนาะ
เอาทีละคนก็ได้ค่ะ
อุ้มแยกทีละคนค่ะ
อ่ะน้องมิน น้องมินคะอ่าออกมาหยิบผลไม้ได้เลยค่ะหนึ่งชนิดว่าน้องมินอยากชิมรสไหน มาเลยค่ะ
หยิบเอาเลยลูกหยิบสองสามชิ้นแล้วก็ไปข้างในเลยหยิบเอาเลยค่ะ
หยิบเลย อยากชิมอันไหนบ้างหยิบเลย อ่าเอาอะไรอีกคะ
อ่ะ
แตงโม
อายะเอามาหยิบเลยอายะครับ
เอาย่าออกมา
ออก้าออกมาเลยค่ะออก้า ปันอ่า
เอาอะไรอีกคะอายะ
ซันเดย์มาหยิบเอาซันเดย์หยิบเอาเลยค่ะมา
มาเอาก้าออกมา
มาเลยหยิบเอาเลยลูกค่ะอยากได้กล้วยได้อะไรเอาเลยค่ะ มามา ทีละคนค่ะ
ทีละคนนะคะทีละคน
นั่งลงค่ะนั่งลงนั่งลงนั่งลงลองนั่งสิหยิบแล้วไปเข้าไปกินข้างในค่ะเด็กๆค่ะ อ่ะอ่ะโอเคค่ะเข้าไปข้างในค่ะ
ตัวนี้ก็ได้ เอาอีก
กินเสร็จแล้วให้เอามาเอาอีกนะคะเด็กๆแต่อย่าให้มันเลอะห้องนะคะทำไมไม่มีใครหยิบกล้วยเลยกินกล้วยบ้างค่ะลูก
เอาตีดิ
กินเลยค่ะ ทิ้งอะไรใส่ถังขยะ เด็กๆนั่งลงค่ะเด็กๆอ่ะ กำลังถ่ายทำนะ โอเว่นค่ะ
เอาไว้นั่งลงค่ะ
ครูอุ้มอยากกินก็กินนะคะครูอุ้มจ๋ากินเลย
ค่ะ
อ่าเรากินนะคะ หมดแล้วมาเอาใหม่นะเด็กๆกินเลยค่ะกินเรากิน กินรับประทานผลไม้ร่วมกันเป็นไงคะอะไรเด็กๆชอบอะไร หนูชอบกินอะไรคะ ไอเดียชอบกินอะไรเอ่ย แอปเปิลอาร์ตี้ กินทีละอันไหมลูกกินสลับกันหรือเปล่าอาร์ตี้ อาร์ตี้กินอาร์ตี้นั่งลงครับ เอาออกไปเอาใหม่เลยลูกออกไปเอาเลย
หมดแล้วออกมาเอาเลยมามามา
ผลไม้เราเยอะเลยค่ะที่เราเอามาเรียนแล้วเราก็ทานกล้วยเต็มเลยเดี๋ยวทานนะลูกนะเดี๋ยวตื่นนอนเราถ้าเหลือกล้วยเหลืออะไรคุณครูก็ให้มาทานต่อนะคะทานกับนมนะลูกนะ
แล้ว
นั่งลงค่ะ มาลูกมามากินโอ้
มาค่ะเจ้าอีกมาเลย
มันจะหมดมันทำไมไม่มีใครกินส้มบ้างอะลูกไม่ชอบเหรอ ดีนะปอกแค่นั้นน่ะ
เอก็จะส้ม
จ้าจ้าจ้าต้องกินผลไม้รสเปรี้ยวก่อน แล้วค่อยกินรสหวาน เข้าใจไหมคะ
อืม
ถ้าเรากินรสหวานก่อน อ่ะครูอธิบายถ้ากินรสหวานก่อน มันก็จะเปรี้ยวไง
ค่ะ
อธิบายนึง
ค่ะ ถ้าเรากินอ่าผลไม้รสหวานก่อนนะคะ แล้วตามด้วยรสเปรี้ยว มันก็จะเปรี้ยวค่ะ มันจะไม่อร่อย แล้วต้องกินรสเปรี้ยวก่อน แล้วค่อยตามด้วยรสหวานนะคะ
นี่คือการเป็นวิธีการกินผลไม้ใช่ไหมคะครูอุ้ม
ค่ะ
มามามาทานผลไม้ค่ะ ให้อิ่มหนำสำราญ
มา บีบี
แต่ถ้าทานไม่หมดนะคะ ตื่นนอนแล้วคุณครูจะให้ทุกคนได้ทานอีกนะคะ อ่ะทานเลยลูก อันนี้เป็นของว่างนะคะ สิบโมงเช้า เดี๋ยวสักหน่อยเราก็ต้องไปทานข้าวใช่ไหมลูก ตื่นนอนก็ดื่มนมแล้วก็ทานผลไม้อีกรอบนะคะ เพื่อสุขภาพที่แข็งแรง ให้ตัวสูงๆใหญ่ๆนะคะ
มาเลยน้องมิน
อ่ะน้องมีนเอาเลยค่ะ
เอาอีกไหมอายะ มาเร็วมาออกมาเร็ว
เอานี่ด้วย
เอานี่ตัวนี้ก็ได้ ตัวนี้มันคุณครูแกะออกให้แล้ว
อืมๆเอาที่ตรงนั้นแล้ว กล้วยไข่น่ะอร่อยลูก มาคุณละมุดกินกินผลไม้ อ่ะนั่งลงค่ะ โอ้ยอิ่มหรือยังลูก กินแค่อิ่มนะ ไม่ต้องอ้วกนะคะ ใจไหมหนูนะ อิ่มแล้วก็พอนะลูก อ่า มันมันมีเม็ดมีอะไรหนูก็ไปทิ้งถังขยะนะคะลูก อ่า ไปกินค่ะ อิ่มหรือยัง
อิ่มแล้วก็พอ ใครยังไม่อิ่มก็มาหยิบได
อ่ะเอาไปทิ้งลูกเอาไปทิ้งถ้าหนูอิ่มแล้วหนูก็ทิ้ง
้
เดี๋ยวหนูจะอ้วกลูกน้องหนูนาเขากินไม่เยอะ มามามาใครกินเยอะได้มากินเลยค่ะ
เอาเว้น
ผล เชิญค่ะโอเว่น
โอเว่นเชิญค่ะ
กินเลยค่ะ
เว้นไม่เคยอ้วก
จ้าจ้าไม่เคยเลยเหรอ
ใช่
ก็จะมีอ้วกอยู่ถ้ากินเยอะนะโอเว่น
อ่ะแอปเปิ้ลหมดแล้วเหรอ
จะกินแอปเปิ้ลอีกเหรอครับ
หมดแล้วเหรอ
ค่ะ
เดี๋ยวเอา กินผลไม้อย่างอื่นก่อนลูก คุณครูปอกให้ยายอย่าง ชอบแอปเปิ้ลนะ เอามากินมากินแตงโมแตงโมกินสิลูก ไป กินกล้วยไหมคะ บีบีกินกล้วยไหมลูก หยิบไปหลายๆชิ้นก็ได้ค่ะลูกโอ้ยห้องนี้น่ะกลัวหุ่นไม่ดีบ้อ กินหน่อยเดียวนั่งลงค่ะนั่งลง อ้าวคลิปอ่าฉันรักฤดูหนาวเด็กๆกินผลไม้ก็ จบเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ เอาบ๊ายบายหน่อยค่ะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ยสองมือบ๊ายบายโอเค
ทำไมมันตกจัง
อ่า